สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 29 มกราคม 2568สำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาลงเลขเด่นบนชุดใหญ่ให้ FC ได้รับชมนะครับ สำหรับชุดสรุปบนนั้น เดี๋ยวผมจะสรุปให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่จริงผมก็สิสรุปให้มื้อนี้แต่ว่าบ่มีเวลานะครับบ่มีเวลา เพราะว่าก็ยากหลายอย่างหลายแนวนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะสรุปให้ครับเนาะ ตอนสายๆในจังหน่อยครับเนาะ ตอนสายๆจะสรุปให้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้เข้ามารับชม เด่นบนชุดใหญ่ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วกันครับเนาะ นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา เด่นบนชุดใหญ่ครับเนาะก็ ผ่าน4สูตรครับผ่านทั้ง4สูตรครับเนาะ หลุดไปนะหลุดไป2สูตรครับเนาะ เข้ามาตาม4สูตรนี้แล้วก็ที่มีสูตรใหม่ อาจมาเพิ่มอีก2สูตรครับเนาะ ก่อนไปรับชมกับข้อฝากคำเตือน ก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเราก็สิมาเบิ่งสูตรแรกที่ ผ่าน เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่าเดินตั้งแต่หน้ากระดาษฝั่งนี้แล้วนะครับก็เดินดีนะครับฝั่งนี้เดินบ่หลุดเลย ส่วนใหญ่ก็ติเข้าหลักหน่วยครับแล้วก็สุดหน้ากระดาษก็พลิกด้านมาทางนี้ มาหลุดอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย พลิกมา งวดแรกหลุดเลย แล้วก็เดินต่ออีก2งวดแล้วก็มาหลุดงวดที่ออก221แล้วก็เดินต่ออีก 3-4 งวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก7 7 7 9ครับ 7 7 9ผ่าน เป็นงวดที่4หลังจากหลุด ตัวที่มาคือเลข7มาทั้งหลักร้อยแล้วก็ หลัก10เราสังเกตเบิ่งว่าสูตรนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ มาแต่10กับหน่วยหลักหน่วยมาเลยหลังๆมาเนี่ยครับ มาแต่10กับหน่วย มาแต่10กับร้อย ครับหน่วยมาเลย ทีนี้เนี่ยเบิ่งนี่ครับ เขาหลักร้อยมาหางวดแล้วครับ งวดนี้ที่มีหลักร้อยติดอีกบ่ ครับ เอามาเบิ่ง อาจจะมีลุ้นบ่ครับเนาะหลักร้อย สำหรับตัวนี้ก็ เขาหลักร้อยครับเนาะเขาหลักร้อยนี่ครับงวดนี้1 2 3 4 5งวดแล้ว เขาหลักร้อย งวดนี้จะได้ตัวใดที่มีโอกาสติดหลักร้อยหรือไม่ครับเนาะ มาเบิ่งนี่ครับ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักสิบล่างบวกเก้าคงที่ครับ ผมก็ได้เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยร้อยและหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือ7กับ9ครับ7กับ9แล้วก็หลักสิบล่าง คือเลข2นะครับบวก9คงที่7 7บวก9เป็น16ได้6 6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น17ได้7นับเรียงไปเลย7 8 9 0นี่ครับสำหรับสูตรนี้ก็ ตรง กับหลักร้อยของเราที่จัดไป หลักร้อยของเราชนกันที่น่าจะ4สูตรครับเนาะ8 9 0นะครับสูตรนี้ มีโอกาสไปได้ทั้ง10และร้อยนี่ครับอยู่ที่10และร้อยเลยนะครับเนาะ นี่ครับ10หลัก10บน ของเราก็ได้7กับ8ครับนะได้7กับ8หลักร้อยของเราก็ได้ ที่8 9 0แต่ผมเน้นไปที่เลข9ครับเนาะเดี๋ยวผมจะจับ จุดสรุปให้ในวันพรุ่งนี้ครับเนาะครับ มีลุ้นเหมือนกันครับเพราะว่าเข้ามาหลายงวดแล้วเดินจริงครับเดินจริง น่าจะมีลุ้นหลักร้อยอีกครับเนาะ ตามนี้เลย FC สูตรแรกของเรา มาเบิ่งสูตรต่อไป สูตรต่อไป สูตรนี้กับผ่านมาจากงวดที่แล้วกันมีเข้าบ้างหลุดบ้างเพราะว่าสูตรใช้งานจริงนะเนาะนี่ครับใช้งานจริง มีเขาไม่หลุดด้วยกันเดินดีนะครับตั้งแต่กระดาษแผ่นนี้แล้วนะครับมีเขาไม่หลุด แต่ว่าหน้ากระดาษแผ่นนี้บ่หลุดเลยนะครับเดินดี ที่น้ำลงครับเนาะนะครับเดินดีๆแต่ว่ามากหน้ากระดาษแผ่นใหม่นะครับขึ้นกระดาษแผ่นใหม่เพิ่งจะหลุดหนึ่งงวด ครับเพิ่งจะหลุดหนึ่งงวดก็เดินมาดีครับเนาะเป็นสูตร4ตัวนะครับ เข้า110หน่วยนะครับบางงวดก็มา3ตัวเลยมาร้อยบ้าง10บ้างหน่วยบ้างครับเนาะนะครับ งวดที่ออกทั้ง2 1หลุด งวดที่ผ่านมา ได้6 7 8 9เลขที่ออก7 7 9ครับ มา ครบเลยนะครับ มาครบเลยงวดที่แล้วก็มาครบ10หน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมาครับมาครบ มาครบ3ตัว2งวดซ้อนแล้วนี่ครับ สูตรนี้ ผ่านนะครับ มาครบ3ตัว ครับ ตามนี้เลย FT วิ ลืมท่าสีฟังนี่ เดินคล้ายๆเลขวิ่งเลยนะครับเดินคล้ายๆเลขวิ่งเลยตรงนี้กำลังเดินดีสองแถวนี้นะครับละ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็ง่ายนี่ครับถ้าที่ใส่หลักแสนของน้องที่1บวก9ห้องที่ครับ หลักแสนบวก9แสนก็คือเลข8 8บวก9ครับ8บวก9เป็น17ได้7 7 8 9 0ครับงวดนี้ แถวนี้ที่ติด7 8ตรงที่ได้เลข9นี้ งวดนี้ ไม่เดินมาหลายงวดแล้วนี่ครับ ช่องว่างเลยจะเดินอยู่เฉพาะที่7กับ8และ0วันนี้ก็ ถ้าติด เลข0ก็อยู่หลักหน่วยมีนะครับ มีเลข0อยู่7กับ8ก็ชนที่10หน่วยแต่เลข9สูตรนี้ น่าจะไปหลักร้อยนะครับน่าจะไปที่หลักร้อยแต่เขาก็เข้าหลักร้อยอยู่นี่ครับมีหลักร้อย3งวดแล้วนี่ครับ8อยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้7ตรงนี้ครับ ก็8 9 0ก็อยู่ใน ชนหลักร้อยเหมือนกันครับมีโอกาสอยู่หลักร้อยครับละงวดนี้ ตามนี้เลยพี่ตามนี้เลยงวดต่อไปจะเป็นงวดที่27ถ้าเดินต่อ เบื้องสูตร ที่3สูตรที่3ก็เดินมาแล้ว3งวด ครับเดินมาแล้ว3งวด เป็นสูตรระยะ บ่หลายงวดนะเนาะ6งวดแต่ก็งวดที่7มานำลงครับก็เดิน ย่างดีเลยครับเดินดีมาก เลขที่ออก7 7 9งวดที่ผ่านมานี่ครับมาครบอีกแล้วนี่ครับมาครบอีกแล้ว ส่วนใหญ่ที่มาครบสูตรนี้นี่ครับมาครบส่วนใหญ่จะมาครบ นี่ครับก็มีไม่ครบบ้างบางงวดครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็7กับ9ครับ มาครบ3ตัวเลย ถือว่าเดินดีมาก ครับเดินดีมาก เดินดีมากครับสำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณครับวิธีคำนวณ สูตรนี้ ถ้าสิใส่ หลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกสองคงที่ครับ หลักร้อยครั้งที่สอง ก็คือ หลักร้อยครั้งที่ สองก็คือเลขหกบวกสองครั้งนะครับ ขออภัย FC เดี๋ยว หลักร้อยครั้งที่สองคือเลขหกผมยังไม่ได้เขียนครับเนาะ บวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สอง หลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขเก้า บวกสอง หกบวกหกเป็น12ได้สองสองบวกเก้าเป็น11ได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสาม จะได้3 4 5ครับ จะได้3 4 5สูตรนี้ เด่นสูตรนี้เข้ากับสังเกตว่า สูตรนี้เขาหลักหน่วย FC เข้าหลักหน่วยดีมากครับ เข้าหลักหน่วย ตั้งแต่ทำสถิติ นี่ครับเข้าหลักหน่วย4งวดนี่ครับแล้วก็นำลงจริงกับเข้าหลักหน่วยมา4งวดแล้วนี่ครับเข้าหลักหน่วยมา4งวดแล้ว งวดนี้ได้3 4 5ครับ ก็ตรงกับหลักหน่วยของเราด้วยครับ3 4 5นี่ครับ3 4 5ถ้าเกิด3 4 5มาก็จะ มีเข้ากันไปนะครับครับ แต่ละสูตรก็มีตัวเลขอย่างเลข5ก็มี1 2 3เลข3ก็มี ครับ3เรียงกันอยู่ตรงนี้เลข4ก็จะมีสูตรข้างบนด้วย4สูตรข้างล่างไม่มี4นะครับแล้วก็ เข้ากันไปนะครับสูตรไหนจะมาสูตรไหนจะหลุดเนาะต้องมีสูตร ต้องมีสูตรหลุดถ้าเกิด3 4 5มาครับต้องมีสูตร1หลุดแน่นอนนะครับ แต่ คาดว่าความน่าจะเป็น นะครับหลักหน่วย ว่าสูตรนี้เดินหลักหน่วยครับ ตามนี้เลย FC ขอให้เดินต่อ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่11ถ้าเดินต่อครับนะ เป็นงวดที่5นำลงครับนะ มาเบิ่ง สูตรที่4สูตรที่4สูตรนี้ผมก็เริ่มเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่เขาสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างแต่งวดที่ผ่านมาก็ยังนำลงอยู่นะครับ นี่ครับ เลขที่ออก7 7 9เนี่ย7 7 9 เลข7มา ครับ เลข7มา110งวดที่ผ่านมาครับ มา110ผ่านครับผ่านเป็นงวดที่25ครับ มาที่เลข7เดี๋ยวผมสิคำนวณใส่มองหน่อยๆนี่ให้นะครับครับผมเดี๋ยวงวดต่อไปจะเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ถ้าเกิดเขาเดินต่อนะครับ ผมวิธีคำนวณก่อนครับ วิธีคำนวณเขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างบวกหนึ่งคงที่ครับ ตามนี้เลย ไม่มีค่า x นับเรียงไป3ตัว แสนและหมื่น ก็คือ8กับ0ครับ ขออภัย FC ครับผมลืมครับ8กับ0หลักสิบล่าง ก็คือเลข2แล้วก็บวก1ครับบวก1จะเขียนใส่ตัวน้อยๆนะครับละ8นี่ครับ8บวก0ได้8 8บวก2เป็น10 10บวก1เป็น11ได้1ก็จะได้1 2 3ครับ ตามนี้เลยที่ จะเดินต่อไหมนะครับงวดต่อไปครับ ก็มีเข้าบ้างเดินบ้างครับถูกนี้ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่26ครับ ถ้าเดินต่อนะครับถ้าเดินต่อได้1 2 3ครับ มาเบิ่งสูตร ที่5นะครับสูตรที่5สูตรนี้ผมกับปรับ ตัวเลขนะครับปรับตัวเลขนะครับแต่ก่อนเขาเป็นสูตร2ตัวนะครับ เป็นสูตร2ตัวฝั่งนี้เขาเดิน ฝั่งนี้เขาหลุดทีนี้ ถ้ามาฝั่งนี้ผมก็เลยปรับเป็น3ตัวนะครับเขาก็ยังเดินอยู่แต่พอเดินไปเดินมา เขาหลุด ผมก็เลยพัก ผมก็เลยปรับสูตรใหม่อีกนะครับปรับสูตรให้เป็น4ตัว ครับปรับให้เป็น4ตัว เขาจะไม่หลุดเลยครับจะปรับให้เป็น4ตัว จะไม่หลุดเลยเหมือนกับว่าทำเป็นสูตร เพิ่มขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งแถวนี่ครับหนึ่งแถวนับละ หนึ่งแถวเลยนะครับ แต่ก่อน เขาไม่มีบวก9นะครับแต่ก่อนเขาไม่มีบวก9เขาจะบวกเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวนี่ผมไม่ไปบวก9เพิ่มอีก ให้เขามีแถวหน้านะครับมีแถวข้างหน้านี่เขาจะไม่หลุดเลยนะครับ ตามนี้เลยที่ปรับเป็นสูตรใหม่นะครับแต่ว่าเป็นสูตรเก่าเขาก็เคยเดินมาอยู่เนี่ยเข้ากันมาอยู่แต่ว่าแถวหน้านี่เขามาหลุดแล้ว นะครับเมื่อที่ผ่านมาเขาก็หลุดนะครับ หลุดตรงนี้ผมเลยปรับแถวหน้านี่ เพื่อให้สูตรเขาเดินต่อนะครับใช้งานต่อเลยนะครับ เพราะว่า ปรับสูตรแล้วนะครับ วันนี้ปรับสูตรนะ ปรับสูตรเขียนไว้พร้อมนี่ครับ ปรับสูตรตรงนี้ วิธีคำนวณมาเบิ่งนี่ครับ เขาจะใส่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ ตามนี้เลย เขียนเอาไว้แล้วนี่ครับ หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้านี่ครับ หลักสิบล่างก็คือเลขสองสองครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง เลขสาม ครับแล้วบวกเก้าคงที่นะครับ เก้าบวกสองเป็น11ได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกสามเป็นหกหกบวกเก้าเป็น15ได้ห้า ได้ห้าตัวนี้ ได้ห้านับเรียงไปเลยห้าหก เจ็ดและแปดครับ ตัวไหนจะมาอันนี้ครับกระดาษอาจจะไล่ไปเนี่ย ครับเดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็ติลอกใส่กระดาษแผ่นใหม่อยู่ครับเนาะ ครับมันลายอาจจะลายตาขออภัย FC ครับ ต่อไปเป็นงวดที่12นะครับ เลือกต้นไม้จากฟังนี่เลยครับเนาะ ครับ5 6 7 8จะเดินต่อไหมนะครับเนาะครับ5 6 7 8ตามนี้เลยครับเขาก็ถ้าปรับสูตรแล้วเขายังไม่หลุดนะครับครับได้5 6 7 8วันนี้ เออไหนจะเดิน เอาบางสูตรใหม่ สูตรนี้ ผมเห็นเขากะกำลังเดินดีแต่ว่าก็มีหลุดบ้างครับ เขาจะหลุดงวดนี้งวดที่ออก843นี่แต่ว่าการเดินเขายังเดินอยู่ในกรอบ3ตัวนี่ครับเริ่มเดินตั้งงวดที่ออก665นี่ครับ ก็เดินตามนี้เลยครับนะครับเข้า10หน่วย10หน่วยแล้วก็มาหลุดงวดนี้ครับ แล้วก็ล่าสุด เขายังเดินนะครับยังเดินดีอยู่ ยังเดินดีอยู่ วันนี้ยังเดินดีนะครับ แต่เขาก็ หลุดงวดเดียวครับเขาจะเดินต่อไหมนะครับนะ วิธีคำนวณสูตรนี้ เขาจะใส่หลัก แสนของวันที่หนึ่งบวกหลักสิบของวันที่หนึ่งบวกสอง ตามนี้เลยนะครับบวกสองคงที่ หลักแสน และหลักสิบของวันที่หนึ่งแสนคือ8 10คือ7 8บวก7นะครับ8บวก7นะบวก2คงที่นะ8บวก7เป็น15ได้5 5บวก2เป็น7นะก็จะได้7 8 9จะมาให้เห็นหรือไม่ครับ7 8 9ครับละ นำลงเป็นงวดแรก เป็นสูตรใหม่ครับถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่เก้านี่9งวดก็มีสะดุดอยู่1งวดครับนะครับงวด ที่9จะเดินต่อไหมครับหลังจากที่เขาหลุดเขาก็เดินต่อมาแล้ว3งวดครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวมาเบิ่ง ทุกๆสูตรที่ ผมได้นำลงให้ FC ไว้พิจารณานะครับ ครับ เราสิมาเบิ่งตัวที่ชนเยอะที่สุด นะครับ ก็7กับ8นะครับ7กับ8สังเกตดูแล้วนะครับ7กับ8ชน4สูตรเลยเลข9ก็มี3สูตรนี่ครับ1 2แล้วก็3 0มี2สูตรนะครับ7กับ8เด่นมากเลย7กับ8ก็ชนที่หลัก10ที่7กับ8ของเรานะครับ แล้วก็2สูตรข้างล่างนี่ก็เป็นสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว ครับสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว นี่ก็แม่นนะครับเป็น4สูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วสูตรนี้สูตรที่ปรับสูตรแล้วก็ เป็นสูตรใหม่1สูตร แล้วก็ ตัวที่ชนนะครับนี่ครับ ชน2สูตรก็คือเลข3นี่ครับ ตัวไหนจะมาครับจะมาไหมแล้วก็ เลข5ก็มีตัวที่ชนเลขวิ่งวิ่งวันนี้ วิ่ง ที่5กับ7สองสูตรผ่านเข้ามา2งวดแล้วก็มีอยู่ในชุดใหญ่ก็มีเลข5ก็มี7ก็มีชนนะครับ4สูตรเลยครับเนาะ ชนเด่นชุดใหญ่นะครับตามนี้เลย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้อยนะครับเด้อสิได้มี กำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ ครับให้ติด7กับ8เอาไว้งวดนี้ครับ ติด7กับ8เอาไว้ สำหรับสูตรของผมก็7กับ8ติดอยู่หลัก10นะเนาะตามนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ